สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวาลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาเรียนรู้กันต่อนะฮะกับอัรบะอีนนะวะวีสี่สิบหะดีษหรือว่าสี่สิบสองหะดีษที่อิหม่ามนะวะวีได้ทำการรวบรวมเอาไว้จากคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เรียกว่าญะวามิอะอัลกะลิมก็คือคำพูดที่สั้นๆแต่ว่าความหมายนั้นครอบคลุมได้ใจความ วันนี้เรามาถึงหะดีษที่ สิบเก้า นะฮะเป็นหะดีษที่ รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสในเรื่องราวของการการที่เราจะเอาใจใส่กับบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาใจใส่กับสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ได้สั่งใช้เราแล้วก็เอาใจใส่กับกับสิทธิที่เราจะต้องต้องมีให้กับพระองค์และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้สอนเราให้รู้จักการการตะวักกัลการพอเพียงการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เอามาจากอายะห์ที่ว่าอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน หะดีษที่สิบเก้าอันอบิลอับบาสอันอบีอับบาสอับดุลลาฮิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากล่าวกุนตุคัลฟันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะมัน ฟะกาลยากุลาม อินนีอุอัลลิมุกะกะลิมาตอิห์ฟะซิลลาฮะยะห์ฟะซ อิห์ฟะซิลลาฮะตะญิดฮุตุจาฮักอิซาซะอัลตะฟัสอัลิลลาฮ์วะอิซาสตะอันตะฟัสตะอินบิลลาห์วะอะลัมอันนัลอุมมะตะลาวิจตะมะอัตอะลาอันยันฟะอูกะบิชัยอินลัมยันฟะอูกะบิชัยอินอิลลาบิชัยอิน ลัมยันฟะอูกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบะฮุลลอฮุลักวะอินอิจตะมะอูอะลาอัยยัดุรูกะบิชัยอินลัมยะดุรูกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบะฮุลลอฮุอะลัยกรุฟิอะติลอักลามวะญัฟฟะติศศุฮุฟรอฮุอัตติรมิซีวะกาลหะดีษฮัสนุนศอฮีฮ์ วะฟีริวายะฮ์ฆอยรติรมิซีอิห์ฟะซิลลาฮะตะญิดฮุอะมามัก ตะอัรรฟอิลัลลอฮิฟิรรคายะอริฟกะฟิชชิดดะฮ์วะอะลัมอันนะมาอัคตะอักลัมยะกุนลิยุซีบักวะมาอัศาบักลัมยะกุนลิยุคติอักวะอะลัมอันนันนัศรมะอัศศอบรวะอันนัลฟะรจะมะอัลกัรวะอันนะมะอัลอุสริยุสรา หะดีษนี้เป็นหะดีษที่ครอบคลุมในในเรื่องราวของการการ เอาใจใส่กับกับการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสหรือที่มีกุนยาว่าอบุลอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ที่มีคำว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเนี่ยหมายความว่าทั้งทั้งอับดุลลอฮ์และก็ทั้งอับบาสผู้ที่เป็นเป็นพ่อเนี่ยเป็นซอฮาบะห์เวลาที่ทั้งทั้งคนที่เป็นเจ้าตัวแล้วก็พ่อของเขาเป็นซอฮาบะห์ทั้งคู่เนี่ยเราใช้คำว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมาหมายความว่าขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงพึงพอพระทัยกับทั้งสองคนเลย อับดุลลอฮ์บินอับบาสได้บอกว่า กุนตุคัลฟันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยามันฟะกอละยากุลาม บอกว่าฉันเคยซ้อนท้ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันหนึ่ง แล้วท่านนบีก็บอกว่ายากุลามอินนีอุอัลลิมุกะกะลิมาตโอ้เด็กน้อย ฉันจะสอนเจ้าถึง คำสอนคำ นะคือคำสอนที่เป็นคำสอนตรงนี้เนี่ยให้เราได้เห็นว่าหะดีษนี้อับดุลลอฮ์บินอับบาสรายงานหะดีษตอนที่ท่านนบีมีชีวิตอยู่รายงานหะดีษในการใช้ชีวิตของเขาที่มีกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านนบีใช้คำพูดกับเขาว่ายากุลามโอ้เด็กน้อยหมายความว่าอิบนุอับบาสได้ท่องจำหะดีษตั้งแต่เขาเขายังยังเด็กๆแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเอาใจใส่กับการการสอนเด็กนะและอีกประการหนึ่งก็คือ ท่านนบีให้อับดุลลอฮ์บินอับบาสเนี่ยได้ซ้อนท้ายจะเป็นการซ้อนที่อูฐหรือว่าที่ม้าแต่โดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยท่านนบีจะให้คนซ้อนท้ายในการในการขี่อูฐแต่ในบางครั้งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขี่ลา นะบางครั้งท่านนบีก็ขี่ม้าบางครั้งท่านนบีก็ขี่อูฐบางครั้ง อัลฟอดอิบนุอับบาสได้ซ้อนท้ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุซามะซ้อนท้ายท่านนบีโดยมากแล้วคนที่ซ้อนท้ายท่านนบีเนี่ยจะเป็นจะเป็นเด็กๆนะตรงนี้บ่งบอกให้รู้ว่าอนุญาตในการซ้อนท้าย นะเอามากิยาสกับปัจจุบันก็คืออนุญาตในการที่เราจะซ้อนท้ายในรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานนะถือเป็นสิ่งที่อนุญาตหรือว่าในการขี่อูฐในการขี่ม้าปัจจุบันก็ยังมีอยู่ก็อนุญาตในการในการซ้อนท้ายกันได้และการเอาใจใส่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกเวลาที่อยู่กับเด็กๆในการในการให้คำสอนหรือว่าทุกเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่กับบรรดาบรรดาซอฮาบะห์ท่านนบีจะให้คำสอนบรรดาซอฮาบะห์อยู่ตลอดโดยเฉพาะในครั้งนี้เนี่ย ท่านนบีใช้เริ่มต้นด้วยกับการการตั้งคำถามกับเขาว่ายากุลามอินนีอุอัลลิมุกะกะลิมาตนะคือตั้งคำเป็นเป็นไม่ใช่คำถามนะเป็นคำชี้แนะ นะชี้แนะให้เขามีความตั้งใจ ว่าฉันจะสอนเจ้า นะถึงคำสอน ว่าจงตั้งใจฟังนะตอนนี้ท่านนบีบอกว่าฉันจะเอาคำสอนให้กับเจ้านะแล้วท่านนบีก็บอกเขาว่าอิฮฟะซิลลาฮะยะฮฟะซ อิฮฟะซิลลาฮะตะจิดฮุตุจาฮัก อิฮฟะซิลลาห์ ตรงนี้เป็นคำคำคำสั้นๆที่ครอบคลุมถึงถึงอะไรฮะถึงบทบัญญัติ บทบัญญัติของศาสนาบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้วางให้เราหมายความว่าจงเอาใจใส่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออิฮฟะซิลลาห์จงเอาใจใส่กับบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงเอาใจใส่กับคำสั่งใช้ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งใช้ให้เจ้าปฏิบัติแล้วก็จงเอาใจใส่กับการยับยั้งจากสิ่งที่เป็นข้อห้ามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามไว้และจงเอาใจใส่กับขอบเขตที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางไว้ให้กับเจ้าอิฮฟะซิลลาห์เจ้าจงเอาใจใส่กับบทบัญญัติตรงนี้ ยะฮฟะซ และอัลลอฮฺตะอาลาก็จะเป็นผู้ที่ คอยดูแลเจ้า หมายความว่าเวลาที่เราเราเอาใจใส่กับการ ยึดมั่นในบทบัญญัติของอัลลอฮ์ทำตามคำสั่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางมาอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะจะดูแลเรา จะยับยั้งเราจะคอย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 ดูแลคอยช่วยเหลือเราในเรื่องของการเรื่องศาสนาของเราเรื่องครอบครัวของเราในเรื่องของ ทรัพย์สินของเราและอัลลอฮ์ตะอาลาจะคอยเป็นผู้ที่ให้ริสกีกับเราในเรื่องของการการการที่เราเอาใจใส่กับบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่พระองค์ได้บอกว่าวัลลซีนะฮตะดาวซาดะฮุมฮุดาวะอาตาฮุมตักวาฮุมและบรรดาผู้ที่ได้ได้ได้รับทางนำ ซาดะฮุมฮุดา คือบรรดาคนที่ได้ได้ได้แสวงหาทางนำอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะให้ทางนำกับเขา วะอาตาฮุมตักวาฮุมและก็จะให้พวกเขาทั้งหลายเนี่ยมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้เนี่ย ทำให้ทำให้เราได้เห็นว่าใครก็ตามที่เอาใจใส่กับบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาใจใส่กับข้อห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจะต้องไม่ทำในในในข้อห้ามอัลลอฮ์ตะอาลาจะคอยดูแลเขาอัลลอฮ์ตะอาลาจะคอยปกป้องเขาคอยคุ้มกันเขาคอยดูแลเขาคอยให้ริสกีประจำชีพกับเขานะตรงกันข้ามถ้าใครที่ไม่เอาใจใส่กับบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะไม่ได้อยู่ในการดูแลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีได้บอกต่อมาว่าอิฮฟะซิลลาฮะตะญิดฮุตุจาฮัก จงเอาใจใส่ เอาใจใส่กับบทบัญญัติของอัลลอฮ์เอาใจใส่กับการทำตาม ขอบเขตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมา และการยับยั้งจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ได้ห้ามตะญิดฮุตุจาฮักเจ้าก็จะพบว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอยู่เบื้องหน้าเจ้า หมายความว่าตรงนี้เนี่ยกลับมาในในในหะดีษที่สองหะดีษจิบรีลที่จิบรีลมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ถามท่านนบีถึง อิสลามถามถึงอีมานแล้วก็ถามถึงอิห์ซาน เราย้อนกลับมานึกถึงความหมายคำว่าอิห์ซานนะ อัลอิห์ซานที่จิบรีลถามท่านนบีว่าฟะอัคบิรนีอานิลอิห์ซานจงบอกฉันหน่อยว่าอิห์ซานคืออะไรท่านนบีบอกว่าอันตะบุดัลลอฮ์กะอันนะกะตะรอ คือการที่เจ้าทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เหมือนดังที่เจ้าได้เห็นพระองค์ ตรงนี้หมายความว่าถ้าหากว่าเราได้เอาใจใส่กับบทบัญญัติที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางมาเหมือนกับว่าอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่เบื้องหน้าเราเหมือนกับเราได้เห็นพระองค์แล้วท่านนบีได้บอกถึงความหมายอิห์ซานต่อไปว่าฟะอิลลัมตะกุนตะรอฟะอินนะฮูยะรอกถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์ก็เห็นเจ้า คืออิบาดะห์เวลาที่เราเอาใจใส่กับบทบัญญัติกับคำสั่งใช้กับข้อห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะ อยู่กับตะญิดฮุตุจาฮักอยู่กับการที่คิดว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นเราอะลัมยะอลัมบิอันนัลลอฮะยะรออัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า เขาไม่เห็นหรือว่าเขาไม่รู้หรอว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ผู้ที่ทรงเห็นเวลาที่เรารู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเห็นเนี่ยเราจะปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราก็จะมีความอาย นะต่อพระองค์ ท่านนบีได้กล่าวต่อมาว่าอิซาซะอัลตะฟัสอัลิลลาฮ์วะอิซาสตะอันตะฟัสตะอินบิลลาห์ เวลาที่เจ้าจะขอ จะถามจะขอนะตรงนี้หมายถึงการขอนะซุอาลุนมัสอะละห์เวลาเจ้าทำการขอเนี่ยก็จงขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิซัสตะอันตะฟัสตะอินบิลลาห์แล้วเวลาที่เจ้าจะขอความช่วยเหลือก็จงขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้นะพี่น้องครับ เวลาที่เราเวลาที่เราจะมีความต้องการอยากจะขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยให้เราทำการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประการแรกเวลาที่เรามีความต้องการบางคนเนี่ย มุ่งมั่นกับการขอต่อมนุษย์แต่ลืมการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมการคิดไปว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะต้องเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเราท่านนบีเลยบอกกับเราว่าอิซาสะอันตะฟัสอะลิลลาห์เมื่อเจ้าทำการขอเนี่ยก็ให้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในตอน แรกๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์ท่านนบีจะบอกกับบรรดาซอฮาบะห์บางท่านว่า อย่าขอกับใครเป็นเด็ดขาดคือเป็นการให้สัตยาบันเลยนะว่าอย่าให้ให้ให้ซอฮาบะห์บางกลุ่มเนี่ยให้สัตยาบันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าจะต้องไม่ขอใครเด็ดขาดจนทั้งมีบางรายงานบอกว่า ซอฮาบะห์บางบางคนเนี่ยอยู่บนหลังอูฐแม้กระทั่งแส้ที่อยู่บนหลังอูฐเนี่ยแส้ที่เขาใช้ในการบังคับอูฐเนี่ยตกลงพื้นเขาก็ยังไม่ขอไม่เรียกให้ใครมาหยิบขึ้นให้ ตรงนี้เป็น เป็นสิ่งที่อะไรฮะเป็นสิ่งที่ให้เราได้เห็นถึงความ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 วเราะของเขาการที่เขาไม่ขอใครเด็ดขาดแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกกับบรรดาซอฮาบะห์อยู่คำหนึ่งว่าอิจมะอิลอายาสฟีไอดินนัสจงรวมการหมดหวังในสิ่งที่อยู่ในมือของมนุษย์ หมายความว่าจะต้องไม่ไปไม่ไปขอกับมนุษย์ในสิ่งที่ตัวเองมีความต้องการแต่ให้ขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความมุ่งมั่นในการที่เราจะเราจะ ขอต่ออัลเลาะห์เพราะว่าเวลาที่เราจะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยผู้ที่เป็นเป็นเป็นผู้ให้ที่แท้จริงเนี่ยก็คืออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิซัสตะอันตะฟัสตะอินบิลลาห์และเมื่อเจ้าทำการขอความช่วยเหลือ ก็จงขอความช่วยเหลือต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลัม คือเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงว่าเวลาจะขอให้ขอต่ออัลเลาะห์เวลาจะหาความช่วยเหลืออะไรเนี่ยให้ขอความช่วยเหลือต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกันแล้วท่านนบีได้บอกว่าวะลัมอันนัลอุมมะตะลาวิจตะมะอัตอะลาอัยยันฟะอูกะบิชัยอินลัมยันฟะอูกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบะฮุลลอฮุลัก พึงทราบไว้เถิดว่าประชาชาตินี้เนี่ย ถึงแม้ว่าประชาชาติจะรวมตัวกันในการที่จะให้ประโยชน์กับเจ้าให้อะไรกับเจ้าด้วยกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามลัมยันฟะอูกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบะฮุลลอฮุลัก ไม่มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับเจ้านอกจากด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บันทึกไว้ให้กับเจ้าแล้ว วะอินิจตะมะอูอะลาอัยยะดุรรูกะบิชัยอินลัมยะดุรรูกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบะฮุลลอฮุอะลัยกแล้วถ้าหากว่าบรรดาประชาชาติมนุษยชาติทั้งหมดเนี่ยรวมตัวกันในการที่จะให้อันตรายกับเจ้าทำอันตรายกับเจ้า ก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายอะไรกับเจ้าได้นอกจากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บันทึกเอาไว้ตรงนี้ผมบอกให้เราให้เราเห็นว่าบทการบันทึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีการบันทึกเอาไว้แล้วว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัลวะลุมาคอละกัลลอฮุลกอลัมในตอนแรกที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างปากกามาเนี่ยฟะกอละละฮูอุกตุบ บอกกับปากกาว่าอุกตุบจงบันทึกไปปากกาก็บอกว่าวะมาอักตุบยายายารับแล้วฉันจะฉันจะบันทึกอะไรล่ะอัลลอฮฺตะอาลาบอกกับปากกาว่าอุกตุบมาฮุวกาอินอิลายอมิลกิยามะห์จงบันทึกสิ่งที่มันดำเนินไปจนกระทั่ง จนกระทั่งวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นในในใน การบันทึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีการมีการบันทึกเอาไว้แล้ว แล้วให้เราได้รู้ว่าถึงแม้ว่าประชาชาติทั้งหมดต้องการที่จะให้ประโยชน์กับเราแต่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ มันก็จะมีแค่สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดเอาไว้ถึงแม้ว่าใครต้องการที่จะมาทำอันตรายกับเรามันก็จะเป็นสิ่งทำอันตรายได้แค่สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บันทึกเอาไว้ตรงนี้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการปฏิบัติของเราเนี่ยให้เรามีความมั่นใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่ให้กับเราว่าอีนี่จะ ว่า รุฟิอะติลอักลามวะญัฟฟะติสซุฮุฟ รุฟิอะติลอักลาม ปากกาถูกยกแล้วหมายความว่าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการบันทึกเอาไว้เนี่ยปากกาถูกยกขึ้นมาแล้ววะญัฟฟะติสซุฮุฟแล้วก็ น้ำหมึกมันได้แห้งแล้วก็คือ แผ่นบันทึกเนี่ย มันได้มันได้แห้งลงแล้วก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วการบันทึกที่อัลลอฮฺตะอาลาบันทึกมาบันทึกไปแล้วพี่น้องหะดีษเนี่ยทำให้เราเข้าใจว่าเราจะถูกบังคับไปในการดำเนินไป ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาท่านนบีกล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์ในเรื่องหะดีษเรื่องการตะวักกัลเรื่องการมอบหมายต่ออัลลอฮ์เรื่องการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ได้กำหนดบทบัญญัติอะไรต่างๆเนี่ยซอฮาบะห์บางท่านถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยารอซูลุลลอฮ์อะฟะลานัตตะกิลวะนัตรุกุลอามัลถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ มอบหมายไปเลยไหมแล้วก็ไม่ต้องปฏิบัติอะไรไปเลยไหมท่านนบีก็เลยบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าละ อิอลามูบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น แต่พวกเจ้าทั้งหลายต้องปฏิบัติฟะกุลลุนมุยัสซารุนลิมาคุลิกะละทุกคนจะถูกทำให้ง่ายกับสิ่งที่เขาถูกสร้างเพื่อสิ่งนั้นวะมันกานะมินอะห์ลิลญันนะห์ฟะยุยัสซารุลิอามัลิอะห์ลิลญันนะห์ใครที่ถูกสร้างคือถูกบันทึกมาให้เป็นชาวสวรรค์เนี่ยเขาก็จะถูกทำให้ง่ายสำหรับการงานของชาวสวรรค์วะมันกานะมินอะห์ลินนารฟะยุยัสซารุลิอามัลิอะห์ลินนารส่วนใครที่เป็นชาวนรกคือถูกบันทึกให้เป็นชาวนรกเนี่ยเขาก็ถูกทำให้ง่ายในเรื่องอามัลที่เป็นอามัลของชาวนรก นี่คือสิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนะให้กับบรรดาซอฮาบะห์หมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลาบันทึกไปแล้วแต่เราเนี่ยยังไม่รู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาบันทึกอะไรให้กับเราถ้าเราถูกเลือกเป็นชาวสวรรค์เนี่ยอัลเลาะห์จะให้เรามีความง่ายในการปฏิบัติอามัลที่เป็นอามัลของชาวสวรรค์แต่ถ้าเราถูกบันทึกให้เราเป็นชาวนรกเราก็จะถูกทำให้ง่ายในเรื่องอามัลที่เป็นอามัลของชาวนรกเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่เราพึงปฏิบัติคืออะไรฮะคิดดีในแง่ดีกับตัวเองว่าเราต้องถูกบันทึกไว้ว่าเป็นชาวสวรรค์ แล้วเราก็ปฏิบัติอามันที่เป็นอามันของของชาวสวรรค์ตรงนี้ก็เหมือนกันพี่น้องเวลาที่เรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการบันทึกเอาไว้แล้วเรามีความมุ่งมั่นในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ได้ใช้ให้เราปฏิบัติแต่ เรื่องกอฎอกอดัรเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเราเวลาไหนฮะเวลาที่เราไม่ได้ตามเป้าหมายของเราเวลาที่เราไม่ได้ตามสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดเอาไว้แล้วอัลลอฮฺตะอาลาได้บันทึกเอาไว้แล้วและเราจะไม่มีความเครียดในการปฏิบัติของเรา ต่อมาหะดีษนี้นะรอติรมิซีอิหม่ามติรมิซีเป็นผู้ที่บันทึกเอาไว้วะกอละหะดีษุนฮัสซันุนซะฮีฮ์แล้วก็บอกว่าเป็นหะดีษฮัสซันซะฮีฮ์หมายความว่าเป็นหะดีษที่ฮัสซันนะ หะดีษที่ดีแล้วสายรายงานซะฮีฮ์หรือเป็นหะดีษที่ทั้งฮัสซันแล้วก็ทั้งซะฮีฮ์หมายความว่าอาจจะมีสองสายรายงานสายรายงานหนึ่งเป็นสายรายงานที่ฮัสซันอีกสายรายงานหนึ่งเป็นสายรายงานที่ซอฮีฮ์แต่ให้เรารู้ว่าสายรายงานนี้เป็นสายรายงานที่ถูกต้องใช้เป็นหลักฐานได้วะฟีริวายะตินกอยรติรมิซี มีบางรายงานที่คนอื่นรายงาน ที่ไม่ใช่อิหม่ามติรมิซี ได้บอกว่าอิฮฟะซิลลาฮะตะจิดฮุอามามักจง เอาใจใส่กับบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะจิดฮุอามามักแล้วเจ้าจะพบว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่เบื้องหน้าของเจ้าหมายความเวลาที่เราทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺมีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์เราก็จะพบว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่เบื้องหน้าเรา ตะอัรรฟอิลัลลอฮิฟิรรคายะอริฟกะฟิชชิดดะ ตะอัรรฟอิลัลลอฮิฟิรรคา จงทำความรู้จักกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยามสบายหมายความว่าจงทำความรู้จักกับการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยามที่เราสุขสบายจงรู้จักรูบูบียะห์ของอัลลอฮ์จงรู้จักว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้สร้างอันนี้สิ่งนี้คือสิ่งที่เรารู้จักกันอยู่แล้วจงรู้จักอัลลอฮ์ตะอาลาในเรื่องของอูลูฮียะห์ในเรื่องการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยามที่เราสบาย ในยามเราสบายรู้จักการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์รู้จักการขอบคุณพระองค์และยะอาริฟกะฟิชิดดะห์อัลลอฮ์ตะอาลาจะรู้จักเจ้า ในยามที่เจ้า ลำบาก หมายความว่าถ้ายามที่เราสบายเนี่ยเราทำความรู้จักกับอัลลอฮ์เราทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เราซิกรุลลอฮ์เราทำการละหมาดทำการถือศีลอดทำการ จ่ายซะกาตทำการปฏิบัติอามัลที่ดีงามในยามที่เราลำบากเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะมาคอยช่วยเหลือเรา ด้วยกับการการเอาใจใส่กับเราด้วยการช่วยเหลือเราในยามที่เราลำบากวะอะลัมอันนะมาอัคตะอักลัมยะกุลลิยุซีบักและพึงทราบไว้เถิดว่าอะไรก็ตามอันนะมาอัคตะอัก อะไรก็ตาม ที่มันไม่ได้ถูกกำหนด ว่าจะต้องมาประสบกับเรา ลัมยะกุลลิยุซีบักมันก็ไม่มีทางที่จะมาประสบกับเราวะมาอัซาบักลัมยะกุลลิยุคติอักและอะไรก็ตามที่ถูกกำหนดว่ามันจะต้องประสบกับเราเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะมันก็ไม่มีทางที่จะไปอื่นได้หมายความว่าเรื่องของกอฎอกอดัร อะไรก็ตามที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดว่ามันต้องเราจะต้องเจอยังไงเราก็ต้องเจอและอะไรก็ตามที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดว่าเราจะไม่เจอยังไง เราก็จะไม่เจอแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกับเราถึงเส้นทางในการดำเนิน สร้างความสำเร็จท่านนบีได้บอกว่าวะลัมอันนันนัศรมะอัศซับร และพึงทราบไว้เถิดว่าชัยชนะนั้นเนี่ยจะอยู่พร้อมกับความอดทน อันนันนัศรมะอัศซับร ชัยชนะความสำเร็จนั้นจะอยู่พร้อมกับความอดทนหมายความว่าถ้าหากว่าเราต้องการความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาแล้วทั้งอาคิเราะห์ เราต้องมีความอดทน วะอันนัลฟะรจะมะอัลกัรบ และแท้จริง การรอดพ้นเนี่ย คือการรอดพ้นจากอะไรฮะการรอดพ้นจากความยากลำบากการรอดพ้นจากเพศภัยจากแรงต่างเนี่ยม่านกัรบมันจะอยู่พร้อมกับ ความยากลำบากเสมอ วะอันนะมะอัลอุสริยุสรอ และแท้จริงพร้อมกับความยากลำบากนั้นจะมีความง่ายดาย ท่านนบีบอกว่าไงครับ อันนัสมะซับร ชัยชนะจะอยู่พร้อมกับความอดทนหมายความว่าถ้าหากว่าเราอดทนเนี่ยแสดงว่าชัยชนะมาแล้ว ถ้าเราอดทนได้ให้เรารู้ไว้เลยว่าชัยชนะนั้นมา แล้วถ้าหากว่าเราพบความยากลำบากถ้าเรามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์เรารู้จักการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตอนที่ยากลำบากนั่นแหละความรอดพ้นมันจะมา แล้วในตอนที่เรากำลังมีความยากลำบากความง่ายดายมันก็จะมานะดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าฟะอินนะมะอัลอุสริยุสรันอินนะมะอัลอุสริยุสรอแท้จริงพร้อมกับความยากลำบากนั้นจะมีความง่ายดายอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้บอกว่าหลังจากความยากลำบากจะมีความง่ายดายแต่พระองค์ได้บอกว่ามาอัลอุสริยุสรอพร้อมกับความยากลำบากนั้นเนี่ย จะมีความมีความง่ายดายอยู่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้จักการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์รู้จักการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะอยู่บนในในเส้นทางที่อัลลอฮ์ตะอาลาคอยช่วยเหลือเราแล้วเราจะรู้ว่าไม่ว่าเราจะลำบาก อัลฟารัจมันอยู่ใกล้ไม่ว่าเราจะจะต้องการชัยชนะ นะเราก็ต้องอดทนในการที่ไปสู่เส้นทางชัยชนะเวลาที่เรากำลังพบความยากลำบากให้เรารู้ว่าความง่ายดายเนี่ยมันจะอยู่เคียงข้างเรานะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะกับหะดีษต่อมาในเรื่องของการเรียนรู้อัรบะอีนนะวะวีหะดีษนี้คงฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม